คู่นี้นะคะต้องบอกว่าหวานคลั่งรักต้อนรับวันวาเลนไทน์กันเลยค่ะ กับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกแล้วก็นายณภัทรนะคะ ที่ล่าสุดเนี่ยควงคู่กันไปฉลองต้อนรับวันวาเลนไทน์ก่อนใครอีกค่ะ ขอยกตำแหน่งคลั่งรักให้กับพระเอกหนุ่มนายณภัทรนะคะ ก็ล่าสุดเล่นหวานไม่แคร์สื่อควงคู่หวานใจอย่างใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ฉลองต้อนรับวันวาเลนไทน์เป็นครั้งแรกค่ะ งานนี้ก็ทำเอาคนโสดตายเรียบเลยทีเดียว ก็เล่นมอบดอกไม้ช่อโตให้กันและกันสักขนาดนี้นะคะ แถมก็ยังเขียนการ์ดสุดมุ้งมิ้งน่ารักให้ด้วยค่ะ ก็บอกเลยว่าหวานสุดๆไปเลยละค่ะ แต่เห็นหวานกันขนาดนี้ก็ไม่รู้ว่าสถานะหัวใจอยู่ขั้นไหนกันแล้วนะคะ ล่าสุดมีโอกาสเจอฝ่ายชายก็เลยต้องจ่อไมค์ถามสักหน่อยค่ะ ซึ่งนายก็บอกว่าให้ไปถามใบเฟิร์นเองว่าเรียกว่าแฟนได้หรือยัง พร้อมกับบอกนะคะว่าก็ถือเป็นเรื่องพิเศษที่มีฝ่ายหญิงเข้ามาในชีวิตค่ะ
เป็นวาเลนไทน์แรกที่ที่ได้ได้ spend time ได้ได้อยู่ได้อยู่กับเขาเนี่ยก็ก็ดีครับน่ารักมากๆเลยเป็นพิเศษ แล้วก็รู้สึกว่าเออมีมีความสุขตั้งแต่เขาเข้ามาเนี่ยก็มีความสุขตลอด ไม่คาดคิดว่าเราจะมานั่งกินข้าวด้วยกันในในในวันพิเศษอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันก็ไม่จำเป็นต้องมี อะไรมาจำกัดความเราหรอกแค่เรารู้สึกดีต่อกันเราทวีตกันละกันแล้วก็ให้ความสำคัญกันละกันแค่นี้ผมว่ามันก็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 เพียงพอมากๆก็น่าจะเรียกได้ละมั้งแล้วครับ ไม่รู้รอถามเขาเอง ตอบ อืม